Lisa มาเพื่อทุบทุบทุบอีกแล้วทุกคนล่าสุดในตอนนี้นะครับเขาบอกว่ามีการรายงานออกมาจาก World Music Awards กับการที่ Lisa นั้นสามารถที่จะทุบทำลายแบบปังๆเอาให้มันแตกละเอียดไปเลยและ Lisa คนเดียวเท่านั้นที่ทำได้ในตอนนี้นะครับ World Music Awards เป็นสื่อของวงการเพลงที่มีคนติดตามเนี่ยเยอะมากๆเลย และก็เป็นสื่อที่สามารถเชื่อใจได้ไว้ใจได้นะครับเขาบอกว่า Lisa นั้นเนี่ยคือศิลปินหญิงเดี่ยว หรือว่า Female Solo ที่สามารถทำอันดับหนึ่งในวงการ K-POP หรือว่าเป็นอันดับที่หนึ่งในวงการเพลง K-POP และ Lisa นั้นเนี่ยมียอดสตรีมที่มากกว่า สามร้อย ล้านสตรีมนะครับ สามารถที่จะทำ สามร้อย ล้านครั้งกับการสตรีมเพลงของตัวเองได้ และก็มีหลายเพลงด้วย ซึ่งเป็นการตอกย้ำยืนยันชัดเจนแล้วว่าเพลงของ Lisa นั้น mass และ Lisa เองเนี่ยก็เป็นนักร้องเป็นศิลปินที่ได้รับความนิยมแบบสูงสุดเลยก็ว่าได้นะครับแถม Lisa เนี่ยยังมีเพลงที่ทำยอดสตรีมเนี่ยเกิน สามร้อย ล้านได้หลายเพลงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ Spotify K-POP ด้วย และ Lisa นั้นเนี่ย อัลบั้มใหม่ Alter Ego ก็ฟาดไปแล้วถึง สี่ เพลงด้วยกันในอัลบั้มเดียว นั่นหมายความว่า Lisa ของเรามีเพลงที่ mass มากๆในหนึ่งอัลบั้ม และเป็นศิลปิน K-POP เดี่ยวหญิงคนแรกเลยนะครับที่สามารถทำอะไรแบบนี้ได้ ไม่ใช่ว่าใครจะทำให้มันเกิดขึ้นก็ได้ แต่ Lisa นั้นสามารถทำให้มันเกิดขึ้น นี่คือการยืนยันจากอีกหนึ่งสื่อใหญ่ในวงการเพลงที่บอกว่า Lisa นั้นคือสุดยอดขนาดไหน และใน K-POP ที่ Lisa นั้นเนี่ยเพิ่งก้าวออกมาไปสู่ระดับโลกเนี่ย Lisa คือยืนหนึ่งสุดๆไปเลยนะครับ ทุกคนเห็นด้วยกันหรือเปล่า คอมเมนต์มากันหน่อยซิว่าเป็นยังไงกับการยืนยันนี้ น่าจะภูมิใจในตัว Lisa กันมากๆเลยใช่ไหมดินนี่ทุกคน แต่จะมีคนที่แบบทนไม่ไหว อกมันสั่น มันจะระเบิดออกมา คนนั้นก็คือน้องแอนนั่นเองนะครับ ก็ปล่อยเขาไปละกัน เราก็มายินดีให้กับ Lisa และไปสตรีมเพลง Lisa กันต่อ สิ้นปีนี้เรามาทุบสถิติเพื่อ Lisa กันเยอะๆเลยนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็แวะมาอัปเดตสั้นๆ เกี่ยวกับความปังของ Lisa ที่มันโซรัดโซจึ้งเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ฝากกด sub แล้วก็ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับ